สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ทุกท่านครับ ห่างหายไป2-3 มื้อพี่น้องเอ้ย ติดธุระบ่ได้เฮ็ดคลิปพี่น้อง ผมก็ได้เอาคลิปเก่าๆลง ให้พี่น้องได้เบิ่ง เพราะเป็นความบันเทิงเนาะพี่น้อง2-3 มื้อก็ลงคลิปเก่าๆได้พี่น้องเด้อที่พี่น้องได้เบิ่งนะ ก็ ลงให้พี่น้องเบิ่ง เพื่อความบันเทิงเท่านั้นพี่น้อง มื้อนี้ผมสิมาเฮ็ดคลิป สิมีสาระแหน่เล็กน้อยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สิมาเว้า สิมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับรถเกี่ยว ผมสิมาตอบคำถาม ที่พี่น้อง FC เพิ่นได้ทักเข้ามาถามว่าขยายปากรถเกี่ยว ขยายจักเซนขยายข้างละเท่าไหร่เนาะพี่น้อง ผมสิมาตอบพี่น้อง ในคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับคันพี่น้องสิขยายปากรถเกี่ยวขยายเองเนาะพี่น้องบ่ต้องจ้างสร้างเนาะพี่น้อง เดี๋ยวผมสิบอกพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องขยายปากรถเกี่ยวนะ พี่น้องต้องไปวัดปากรถเกี่ยวของพี่น้องนะ รถเกี่ยว70พี่น้องนั่นแหละวัดว่ามันขนาดใดให้วัดบุ้งกีมันนะพี่น้อง แล้วก็พี่น้องก็มาต่อแล้วเรียบร้อย ให้พี่น้องวัดให้มันได้2 เมตร 43 เซนเด้อพี่น้องเด้อ ให้บวกลบคูณหารเองเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องวัดของพี่น้องแล้วก็มาต่อพอต่อแล้วแล้วก็ให้มันได้2 เมตร 43 เซนผู้ดีพี่น้อง พี่น้องวัดจากไสได้ผมสิบอกเด้อพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องนี่วัดบุงกีมันพี่น้องนี่ วัดมองนี่ครับนี่ วัดจังสี่กับบ่ได้เด้อพี่น้องวัดจังสี่กับบ่ได้ให้วัดได้มองนี่ ข้างทั้งนั้นก็จะข้างทั้งนั้นก็อันนี้แหละครับก็มาข้างทั้งนี้ให้มันได้2 เมตร นะครับ2 เมตร 43 เซน เกินหลายก็บ่ได้พี่น้องขาดหลายก็บ่ได้มันสิมีปัญหาเรื่อง นี่ครับ หัวจรวดครับหัวจรวดมันสิใส่ลงโตเด้อพี่น้องเด้อมันจะบ่ลงโตกับบุ้งกีเด้อพี่น้องแล้วก็ ขั้นซักใบมีดพี่น้องอย่ามันซัก บ่สะดวกพี่น้องอย่ามันบ่ลงโตนะ เล่าใบมีดพี่น้องที่มันตัดเข่านะ มันจะบ่ลงโตได้อพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งออกเกอร์เด้อพี่น้อง ออกเกอร์นี่ ถ้าพี่น้องเสื่อมแล้ว เรียบร้อยเบิดนะ ถ้าพี่น้องสิไปสั่งออกเกอร์ศูนย์ของศูนย์ของเก่าหามาใส่ ถ้ามันบ่ได้เป๊ะนะพี่น้องจะใส่บ่ได้ครับมันจะใส่ยาก เนาะพี่น้องคันพี่น้องว่าจะใส่เกลียวดัน นี่เกลียวดันแบบนี้นะพี่น้องนี่ พี่น้องก็เฮ็ดบุงกีเรียบร้อยซะก่อน พี่น้องจังมาวัดปากมันนี่ครับมาหาหู ปากคอทางเขานี่พี่น้อง ให้มันซื่อใดแล้วก็จังไปเฮ็ดเกี่ยวดันมาใส่เด้อพี่น้องให้มันตรงกลางเด้อ มันจังสิเกินเข่าสะดวกเด้อพี่น้อง บัดทีนี้ผมสิมาบอกพี่น้องว่า <coughs> ตัดจังไดเนาะพี่น้อง ถ้าพี่น้องตัดพี่น้องก็สิเลือกตัดได้หลายทางเด้อพี่น้อง ข้อที่หนึ่งพี่น้องตัด กลางพี่น้องก็จะตัด สองขางเนาะ ตัด อันนี้เป็นขางขวาของตัวรถเด้อพี่น้องรถมันหันหน้ามาหาพี่น้องนี่ อันนี้ข้างขวาของรถเด้อพี่น้องถ้าพี่น้องตัดตัวนี้ แล้วก็ตัดข้างซ้ายนี่ พอตัดแผลหนึ่งนะมันเฮาต่อแล้วมันจะมีห้อยเสื่อมสองคลองเด้อพี่น้องเด้อ ข้างทางขวาคือกันถ้าเฮาตัดคลองหนึ่งเฮาเสื่อมแล้วมันจะเป็นห้อยเสื่อมสองคลองคือกันแล้วมันจะเป็นสี่คลองพี่น้อง ที่นี่ผมยานมันบ่แข็งแรงแล้วก็ยานมันบ่ตรงศูนย์นะพี่น้องเพราะว่ามันห้อยต่อหลาย ก็เลยถ้าพี่น้อง ตัดข้างเดียวเนาะพี่น้องนี่ตัดข้างเดียวนี่ ตัดข้างขวาก็ได้หรือข้างซ้ายก็ได้พี่น้อง ถ้าตัดแล้วตัวนี้มันก็มีปัญหาเรื่อง มันจะยื่นออกไปข้างหนึ่งข้างใดหลายเด้อพี่น้อง เพราะว่า มันจะยื่นออกไปข้างหนึ่งข้างถ้าพี่น้องตัดข้างขวาเนี่ยมันจะยื่นไปข้างขวาหลายเนาะพี่น้อง แล้ววันนี้ถ้ามันยื่นออกไปแล้วพี่น้องต้องมายื่น มาย้ายข้อทางเขาเด้อพี่น้องนี่ ย้ายพี่น้อง ย้ายเฮ็ดหยังย้ายมาให้ปากรถเกี่ยวนะมันเลื่อนมาพี่น้อง เลื่อนมาให้มันตรงกับตัวรถ ปัด ถ้าพี่น้องขยายปากรถเกี่ยวนะพี่น้องต้องให้มันได้ศูนย์กลางกับตัวรถได้พี่น้อง มันจังเลี้ยวทั้งซ้าย ก็จะบ่เหยียบเข่าเลี้ยวทั้งขวาก็จะบ่เหยียบเข่าได้พี่น้อง ถ้า กับแบบ ไอ้รถเกี่ยวของเก่าหาแท้ๆนะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดมาข้างขวาเนี่ยจะเสมอพี่น้องข้างซ้ายมันจะออกหลายพี่น้องเลี้ยวข้างซ้ายนะ บ่เหยียบเขาแล้วเลี้ยวข้างขวานะก็อยากเหยียบแน่พี่น้องเพราะมันออกข้างเดียวพี่น้อง บัดที่นี่เฮามาดัดแปลง70เป็นปากเก้าหากะ เฮาก็เฮ็ดให้มันเกิงพี่น้องเพราะว่าล้อรถเฮามันล้อรถ70มันก็ จอมกว่าของเขาพี่น้องเฮาต้องเฮ็ดให้มันเคิง เฮาเลี้ยวซ้ายก็ได้วนขวาก็ได้เลี้ยววนซ้ายก็ได้พี่น้อง มันจังสะดวก เด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยวเผา เล้านิ้วโน้มนี่ครับผมนี่ ครับ พี่น้องต้องตัดแล้วก็ เอาเหล็กขนาดเดียวกันเด้อพี่น้องมาเสื่อมต่อ ให้มันได้กันกับปาก ที่พี่น้อง ขยายนะครับแล้วก็ เผานะครับพี่น้องเผา สู่ข้างคอหรือเผาลูกเบี้ยวนะครับ พี่น้องก็ได้ต่อคือกันครับ อีกอย่างหนึ่งขยายปากแล้วเรียบร้อยพี่น้องจะเกี่ยวเข่าบ่ได้ได้เพราะว่าปากไงพี่น้องต้องแต่งตัวเบาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องก็แต่งตัวเบาอีกเด้ มันถึงจะเกี่ยวเขาได้พี่น้อง บางคนถามนะพี่น้อง FC ก็โทรมาถาม ทักมาถามนะครับ ว่ารถ70แรงมาขยายปาก95แล้วมันสิเกี่ยวเขาได้บ่มันสิเกี่ยวยางไวได้บ่ มันสิย่างซ่าส่ำใดย่างไวส่ำใดให้พี่น้อง ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปก่อนๆเนาะพี่น้องเด้อ ย้อนกลับไปเบิ่งคลิป ก่อนที่ผมลงไปแล้วนะ ว่ามันเป็นยังไงมันเกี่ยวเขาล่มมันย่างเร็วได้บ่ มันติดปากบ่แล้วก็เกี่ยวเขายืนมันย่างเร็วได้บ่นะพี่น้องให้พี่น้องย้อนกลับไปเบิ่งคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ เขา แล้วก็มีอีก FC หลายๆท่านก็ทักมาถามเด้อพี่น้อง ว่าเขามันสิสะอาดบ่ปากรถมันใหญ่แล้ว ตู้นวด กัเดิมๆเด้อพี่น้อง ตะแกรงร่อนเขากับเดิมๆเด้อพี่น้องมันขยายบ่ได้มันขยายได้แต่ปากเด้อพี่น้อง เพิ่นถามว่า ปากใหญ่ๆแล้วบาดนี้มันเกินเขาหลายน่ะ เขามันสิร่อนทันบ่ตะแกรงมันสิร่อนได้ทันบ่ แล้วเขาสิสะอาดบ่เพิ่นทักมาพี่น้อง ให้พี่น้องย้อนกลับไปเบิ่งคลิป ก่อนๆนะพี่น้องที่ผมลงไปแล้วนะคลิปที่ผมปล่อยเขา ใส่เพเขียวเด้อพี่น้องเด้อนั่นแหละก็รถคันนี้นะพี่น้องรถผมนี่แหละให้พี่น้องย้อนกลับไปเบิ่งคลิปก่อนๆว่าเขาสะอาดดีบ่พี่น้อง อันตัวใดที่เป็นแนวทางของพี่น้องก็ กดไปเบิ่งเรื่อยๆคลิปราชารถเกี่ยวซิ่งพี่น้องก็กดไปเบิ่งว่าตัวใดที่มันเป็นแนวทางของพี่น้อง กับพี่น้อง บ่เข้าใจก็อยากเบิ่งอยากรู้พี่น้องก็จังทักมาถามผมและผมสิเฮ็ดคลิปผมสิตอบทุกคำถามเด้อพี่น้องเด้อ การตัวใดถือคลิปใดถือใจพี่น้องก็ขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจังสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็สิ พักคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อก็ขอขอบคุณ หลายๆที่มาติดตามแล้วก็ มารับชม ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง สุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ